คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ เด็กๆไม่ควรรับชม และไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราเช่นเคยนะกับเกมโรมากันอีกแล้วครับผมโอเคครับผมวันนี้นะผมก็จะตามหางบไปแจกกันนะผมว่าเราจะได้แจกกันเท่าไหร่นะผมขอแบบ500 600ก็พอนะผมสำหรับเกมนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับผมจะใช้69ในการตามล่าหางบไปแจกกันเนาะมาเปิด6แล้วก็เปิด9โอ้โหมงกุฎ น่าจะมา เฮ้ย มาครับลุ้นต่อไม่เป็นไรครับอาจจะได้หลังอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะ มา โอเคขอเปิดที่12ก่อน ไล่ไปดูก่อนนะผมไล่ดูว่าเบ็ดไหนมาไม่มาเนาะเราต้องไล่เช็คก่อน ยาวไป2คอมโบแล้ว มา โอเคดูไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่าเราจะได้แจกไหมเกมเนี้ย หรือจะแห้วเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยเบ็ดนี้ไม่ค่อยมาเว้ยเดี๋ยวลองอ่ะมันก็เหมือนจะเข้านะแต่ก็ เหมือนจะไม่เข้าดาเหมือนจะเข้าดานะ อ่ะลอง13ขยับไปที่13ดูนะ ไม่มาไม่เป็นไรครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เจออ้าวแล้วโบนัสเข้าอย่างนี้ครับ ขอฟันโดนสัก5ทีดาบคู่สัก2ครั้งแล้วก็ฟันโดนสัก5ทีดีป่ะ งับโอ้โหเป็นโล่ เฮ้ยมันใจร้ายเกินจะไม่ตีโดนเลยเหรอ สัก2ครั้งไปดาบคู่สัก2ครั้งไปเอ้า ดาบแล้วโดน ปั๊บเก่งเก่งเก่งอีกแล้วเก่งอีกแล้วเก่งเหลือเกินเอ้าดาบคู่แล้วโดนไหมเอ้ยนั่นแหละ300มาดิอีกครั้งหนึ่งผมเลิกเล่นเลยไปแจกเลยได้ปะ ขอฟันอ๋อมันตีคืนเว้ยเฮ้ย เก่งแต่เนาะ เอาโอ้เป็นโล่โอ้โหรู้งี้ละกลางดีกว่าโอ้โหโบนัสมาทั้งที ยังไม่พอนะยังไม่พอ ขออีกขออีกขออีก ขออีกหน่อยขออีกหน่อย เฮ้ยโบนัส2ครั้งติดเฮ้ยมาดิเอาเรื่องวะ มาโบนัส2รอบติดเลยวะ ไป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 เอาดาบโดนไหม ปั๊บโดนไปหนึ่งครั้งมา อย่าตีนะอย่าตีนะอย่านะ ให้รู้บ้างว่าใครเป็นใครเอาดาบคู่โดนไหม โดนไปดินั่นแหละ400ป่ะ ฟาดไปฟาดไปไปไปอีกไปอีกขออีกมาขออีกจบเลย จบเลยนะพอครับ เดี๋ยวจบนี้ไปเลยพอเลยนะท่านผู้ชมนะได้แล้ว ได้แจกแล้วพอครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ เอาดาบอัพโดนไหม โอ้ยหลบได้หลบได้ปั๊บโอ้เป็นโล่นะเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ มาขอเป็นฝั่งนี้ โอ้เป็นโล่เว้ย พอ ไหนอ๋อ1,000ครับผม โอเค งั้นเราขอยืมไว้1,000ดีไหม ยืมไว้1,000ไหมเราจะแจก1,000ไหมดีไหมแจก1,000เลยไหม แจก1,000เลยไหม แจก1,000เลยไหม แจก1,000เลยละกัน หรือยังไงดีเราจะ ขอกำไรไว้สัก300ได้ไหม <laughs> จะได้มาต่อยอดแล้ว free spin มาครับผม เอา5 รอบด้วยเอาแล้วเอาแจกเอาแจกกันเกมนี้ แจกครับ แจกเลย ไป งั้นต่อเลยต่ออีกกี่รอบเหลืออีกกี่รอบปะเมื่อกี้เลยกี่รอบปะ น่าจะเหลือประมาณ10 กว่ารอบปะ น่าจะพอดีนะถ้าเกิดว่าเหลือพันถ้าเกิดลดถึงพันเนี่ยผมเลิกเล่นเลยเดี๋ยวดู free spin นี้ครับจะมาอีกเท่าไหร่ มา เดี๋ยวดูครับผม เหลือกี่รอบปะเหลืออีก11 รอบมาพอน่าจะพอดีนะ เหลือ9 รอบนี้จบปุ๊บเดี๋ยวเราพอเลยครับผม เอามาครับ1 combo 069พาแจกมาพาแจก ไปครับโอ้โหโล่อ้าวมา4 แถวก็ยังดีอะ โอ้ขวานช่องแรก มาเลยอีก5 รอบครับผมมามีสิทธิ์โบนัสกันอีกครั้งหรือเปล่า ไป เอ้ยมงกุฎโอ้โหได้3 แถวก็ยังดีว่ามา ปั๊บโอ้โหไม่ตรงลายอีก อะไรอีก3 รอบครับผมมา โอเค มาครับ ลุยลุย เชิบ โอเคครับมาดิ รอบสุดท้ายไม่มี free spin โอเคครับงั้นผมขอยุติเพียงเท่านี้ครับผมโอเคเราเอาไปแค่นี้นะผมพอเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราแจกกันเลยครับผมตรงนี้นะโอเคส่วนคลิปนี้ครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามเพจหรือกดติดตามช่อง YouTube ทั้ง3ช่องเนี่ยกดไว้แล้วก็ส่งมาทาง inbox ไว้เลยนะผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมในการแจกของเรานะเดี๋ยวนี้เราจะไปแจกนะผมอาจจะแจก ขอสักแจกสัก5 700 800อะไรประมาณนี้อาจจะแจก1,000ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครถูกแบบว่าถูกใจหรือว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นหรือว่าแบบ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนี่ยผมอาจจะแจกหมดนี่นะผม1,000อาจจะเหลือ100ไว้ต่อทุนก็ได้อะไรประมาณนี้นะแล้วก็มาต่อแล้วก็มาแจกต่อนะครับผมโอเคส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ